ทีวีหมด
เออไม่ได้ใส่ฟิวเลยวันนี้
เอา
นิสัยไม่ดี
ใครใครใครทำพวกคุณวะ
คนไหนอะชนิสบอยโอ้โหด่านนี้
อ่า ผีคุยกับผีกดอะไรนะ
อืมไม่ต้องหรอกไม่ต้องคุยกันในหรอก
วีครับเอ้ยแต่ว่าเออมัน
เออเออผีกับผีคุยยังไงกดกดไง
เราเลี่ยมไปเลย
กดวีแต่ว่าถ้ามันคุยอย่างนั้นมันต้องปิดหูฟังแล้วคุยกันในเกม
อ๋อเราก็ต้องไปปิดหูฟังในพี
แต่ว่าบางทีปิดในเทสแล้วเสียงในเกมบางทีไม่รู้ว่ามันจะช็อตหรือเปล่าบางทีมันไม่ไม่เหมือนข้างนอกอะ
เอส ดิ อ้าวกดไงวะเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เออตกใจ
แมปใหม่ว่ะยังเอา
ตกใจ เออว่าแบบใหม่นี่
อันนี้
แม
ว่า
อันนี้คือ map ใหม่แล้วเนี่ย
ปใหม่แมปใหม่แต่ตัวเก่า แล้ว
innocent ครับ
map ใหม่แต่ตัวเก่า
แล้วเราก็ยังเป็น innocent เหมือนเดิมนะ
เออก็ innocent เหมือน
นี่
เฮ้ยเรา
เดิม
เรายังเป็น innocent อยู่เหมือีนเดิม
เป็นคนด
อะไรอะมันให้ทำอะไรอะ
ครับ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ตรงนี้ลูกซองครับลูกซองครับ
borderless
เดี๋ยวหาหานี่กัน
แต่แป๊บนึงนะครับผมปรับโอ้ยโอ้ยโทษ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 
ปั๊บ
ต้อง
โทษโทษโทษ
ทำไม
บริสุทธิ์ต้อง
ปั๊บปั๊บ
อ่ะไม่เห็น
บริสุทธิ์
ปั๊บปั๊บ
มีอ่ะ
ไปกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูป
ไม่ ไม่เห็นได้ยินเสียงในเกมเลยอ่ะ
อันนี้คือใคร นี่คือใครอ่ะ
ไม่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
อันนี้คือ
เอ้า
อยากได้ลูกซองครับอยากได้ลูกซองครับ
ใครครับ ผมเองผมเองสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับคุณกลัม
ผมผมอสุจิคารุดะครับ
คุณเอาอันนี้ป่ะเอาเฮ้ยเก็บเก็บเกาะเก็บเกาะ
เอาอะไร
อ่า
อะไรวะอะไรวะ
หรือว่าผมมีอยู่แล้ววะ
คุณ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อสุจิฮะ
อ่าว่าฮะ
อยากได้ลูกซองจังฮะ
อุ้ย
เอ้
เฮ้
ไปชุบ
อยากได้ลูกซอง
ย
เป้าไปชุบ
จังเลย
เฮ้ย
เป้าไปชุบเป้า
ไม่ ผมจะเอาไว้ยิง
เฮ้ย
เป่ายิงชุบเป้า
คนไม่ยิงไม่ใช่ยิงคน
เฮ้ย
เอาไว้คนเฮ้ยไม่เอาไว้ยิงคน
ไม่ไม่จ่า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 
ผมจะเอาไว้ยิง
จ่าพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ไม่ผมจากกับโค้ชกระหล่ำปั่นผมเนี่ย
อ่าฟังฟัง อ่าฟัง
ตั้งแต่เข้าเกมมามันมีใครคนหนึ่งที่บอกว่าอยากได้ลูกซองวะ
อ่า
ผมไม่แหละแต่ว่าผมอยากได้ผมผม
เฮ้ยกระหล่ำคุณ
เอ
บริสุทธิ์ไง
เหยียบเดี๋ยวผม้เอา
ย
ถอยไป
เดี๋ยวผมอ่านอันนี้ให้ฟังเลยอ่าน
ถอยไป
เออจ่าจ่า
อ่านอ่านเรื่องให้ฟังเลยเนี่ย
อ่า
จ่าจ่าวะ
อ่าคุณคุณหลบคุณ
ไม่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 มึงอ่ะมึง
เอ้าเอ้า
เออหลบไปหลบ
อ่ะออกไป
เอ้าเอ้าอะไรอ่ะดูดิเขาเข้าหากันเฉยเลย
ไป หลบไปหลบไปเฮ้ยหลบหลบดิ ถ้าเอายิงเลยนะ
ออกไปเอ้ยไม่ออกไป
เออถ้าเอายิงนะเอายิงนะ
อะไรอ่ะโอ้โห
ออกไป เฮ้ยจ่ามันจะแยกอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ไหนกัน
อ่า
เออ
อ่าจ่าจ่า
น่ะ
เจอพี่อันพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
อันเอ เอ
เออยังไง
จ่ามันแยก
เอ
ก็เนี่ยวัดไปเลย
ยังไงกะละ
ออกไป
เขาอยู่ไหนกัน
อ่ะ
โอ้โห
นะ
สอง
แล้วสองคนนี้เป็น
สองปืนสองปืน เฮ้ยสวยเพื่อน
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปไปลำไปเรา
และและ
ไป
ตั้ง
และ
ไปไป
ตี้เราตั้งตี้
ถ้าแบบมีผีมาแล้วไม่ได้เหลือลูกซองนะโอ้โหบอกเลยชัดเจนอ่ะ
เราตั้งตี้เราตั้งตี้เราตั้งตี้
เออดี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 
กำลังกำลังนี่นี่นี่ magazine magazine
อยู่ไหนกันน่ะ
ก็ดีก็ดีก็ดี
เราไปด้วยกัน
เอ้ย
โอ้
สองคน
ทำไมมืดแล้ววะทำไมมืด
โอ้โอ้โอ้อัน
นี่นี่ฟิ
แล้วอ่ะ
นี้ทางตันอันนี้ทางตันไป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 
วฟิวฟิว คุณเดินคุณเดิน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 เดี๋ยวผมหยิบให้
เฮ้ยเจ้าฟิวเจ้าฟิวทำไม
โอเคโอเค
นี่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 
ไม่เห็นทุกคนวะ
นี่นี่ใส่ตรงไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
หนูใส่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้แก่นี่ใคร
เฮ้ยใครใครใครเป็นคนใส่
เจอแล้ว
เลือดอยู่ไหนอ่ะ
หนูใส่ฟิว
ที่ใส่ฟิวอยู่ไหนอะ
เอาอันนี้
แล้วทำไมเลือดมันหายไปตรงนี้อ่ะ
คนแก่ไอไอแก่นี่ใครอ่ะ
อ้าวเลือดหายไอ้สัตว์ใคร
อ่าแก่คือพี่อันครับพี่อันพี่อันให้แก่คือพี่อัน
อันนี้ใครเนี่ยเนี่ยใครใคร
ไอแกคืออันเหรอไหน
อันอันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะอัน
เนี่ยอันหันข้าง
มันมี
มันขึ้นอยู่ซ้ายซ้ายมือนี่ไงอันมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่
เลือด
ได้ขวาเนี่ย
ที่ถือที่ถือกล้องถ่ายรูปเนี่ยใครถือพี่
หาย
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคหนูมากับพี่หนูมากับพี่
แต่แต่แต่เมื่อกี้จ่าเมื่อกี้จ่าไม่ได้กินเลือดนะ
หนูมากับพี่หนูมากับพี่หนูมากับพี่
ก็น่าจะ ได้อยู่
ใส่
แล้วที่
เลือด
ไงวะเนี่ย
โอ้ย
ที่ใส่
หาย
ใครเนี่ยตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
ใครอะ
จ่าแล้วจ่าอยู่ไหนอะ
อันนี้ใครอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เนี่ยผมผมอยู่กับ
ต้องลิซ่
เราเรา
เวียนอัน
า
นี่เรานี่เราอันนี้เรา
ผมอยู่กับเวียนอันผมอยู่กับเวียนอัน
ต้องหัวต้องหัว
ผมกำลังไปใส่
จ่าผมไปด้วย
ฟู
ฟิวผมกำลังไปใส่ฟิวครับ
เวียนอันใส่ใส่ฟิวใส่ฟิวใส่ฟิว
ใส่ฟิวยังไง
ผมกำลังไปใส่ฟิวครับกำลังไปใส่ฟิวครับ
อ้าวฟิวอยู่นู่นเนี่ย
อยู่ไหนหนูรอดิรอ
เฮ้ยเลือด
โอ้ยปืนลั่นวะ
รอไปด้วยกัน
เลือด
อ้าวเหรอ
ปืนลั่น
หาย
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เลือดหาย
โอ้ยฟิวอ่ะอ๋อ
เลือดหาย
เลือดหาย
นี่ไงฟิวฟิวเจอฟิว
เลือดหาย
โดนตามกินเองหรือเปล่า
โอ้ยออกออกออก
ไม่ใช่
เอ้ยตัวเลือด
ออกออกออก
ทางออกอยู่ไหน
หาย ตรงนี้เลือดหายครับ
ทางออกทางออกซ้ายมือทางออกซ้ายมือ ก็ออกตรงไปไม่ใช่ซ้ายมือ
หาหาทางออกไม่เจอ
กูรอละกูรอเราละ
ทางออกอยู่ไหนอะ
ไปไปไปเราเรา
อันไหนจ่า
ผม
เราเราเรา
วะอันนี้จ่าใช่ปะ
ใช่ใช่ผมไปไป
ผมหลงเออ
เออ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 
ไปเราตีตีสามตีสามตีสามปลอดภัย
ไปไปไปที่ที่สามที่สาม
ตีสามตี
เราไปหา
ที่สาม
สาม
ที่สแกนไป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 หาที่สแกน
เลือดหาย
ระวัง
เลือด
เสียงอะไรอะดัง
โดนจ่าหลอกกินนะ
หาย
ที่หายเลย
ครับ
มาแล้วครับข้ามแมปแล้วครับ
อันนี้ หาที่สแกนก่อน
อะไร
ผมอยู่กับใครวะเนี่ย
เร็วๆหนูหนูหนูหาที่สแกน
ผมว่าพี่มิโซเป็นแน่เลย
อันนี้อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อ้าวอ้าวอยู่ดีๆ
หนู
สแกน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 
มากล่าวหากันได้ไงอะ
อันนี้คืออะไร
อะไรนี้ได้ปะ
ไหนนะ
สแกนโค้ดกระหล่ำได้ไหม
ไม่ไม่สแกนคนดีดีกว่า
อันนี้คืออะไรอะแท็บ
ไม่คุณ คุณ
โอ้
เหรอ
ทำอะไร
โหเนี่ยแล้วถ้าถ้าสมมติผม
แท็บผมไม่เอาแล้ว
มันคืออะไรอะไรคือแท็บเหรอ
แท็บเอาไว้วาง
อันนี้คืออะไรวะ
ไออันนี้อะไรอะไฟฉายเหรอ
วางกัน
ไอ้เชี่ยกูไม่รู้ map map ใหม่ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ อ่ะ เอองงอ่ะ
อันนี้งงอ่ะ
งงไปหมดเลย
โค้ดกระหล่ำอ่านเรื่องให้ผมฟังหน่อยนะครับ
เมาส์หนูไวไปหนูจะอ้วก
อันนี้งงอันนี้งง นี่เราเนี่ยเอาแล้วมันยังหมุนอยู่อ๋อ
มองแท็บก่อน มองแท็บ
<coughs> อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ได้รับเอ้ยอันนี้อันนี้ก็สแกนก็สแกนผม
เฮ้ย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 นี่นี่นี่สแกน
ต้อง
สแกนให้
สแกนมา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 
สแกนสแกนสแกน
โอ้
สแกนใคร
สแกน
อ่ะ
ต้อง
สแกน
สแกนสแกนจ่าได้ปะสแกนจ่าได้ปะ
บริสุทธิ์
อ่ามาดิก็มาดิเออ
สแกนจ่าสแกนจ่าได้ได้ได้สแกน
เฮ้ย
ไหนไหนไหน
ใครแล้วใช่ใช่ใช่สแกนใคร
ผมว่า
มาเลยเอาอยู่ไหนอะ
เอ้า
ชิบหายแล้ว
อยู่ไหนอะ
เอาจ่าอยู่ไหนอะ
เนี่ยพี่ลุกมาเนี่ย
อยู่นี่นะมามามาสแกนสแกนแล้วสแกนสแกนสแกน
อยู่ไหนเอาไงเอาไง
ว่ากับสแกนโดนแดก
เอาเลยเอาเลยสแกนเลยสแกนเลย อ่าสแกนสแกน
ไหนอะ
กดไงวะกดกดไงวะ
กดกดคลิกคลิกซ้าย
เฮ้ยทำไมไฟดับ
คลิกซ้ายนะคลิกซ้ายนะคลิกซ้ายนะ
เอ้า โคนเหลี่ยมปะเนี่ย
เอายังไง
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมเลือดหาย
อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่
ไม่ใช่ไม่
ไม่
า
ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ผมกลัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาอยู่แบบพวกเดียวกันอย่างงี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
วะ
เอามา
ไม่ใช่
ผมจะปกป้องทุกคนเอง
ไม่ใช่
เลือดหาย
ไม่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  ไม่ไม่
ไม่ไว้ใจจ่า
เอา
อ่
เลยวะ
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยฟักทองนี่ก่อนได้ไหมอะ
า
ฟักทองคือใครวะ
แม่งดูแม่งดูแบบแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วอะ
ผมอ่ะผมคือฟักทองเหรอ
ไม่แต่ผมว่าเราอ่ะไปหาฟิวใส่ดีกว่าเดี๋ยวเราจะตายกันก่อน
เฮ้ยแต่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 ตอนนี้ไปหาฟิวก่อนเออเดี๋ยวแม่งจะติงตองเกินไอ้เหี้ย
เออ มาหนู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 
ผมคือฟักทองใช่ป่าวะ
นี่ฟิวอยู่
หนูไปครับพี่
ฟิวอยู่ไหนอะฟิวอยู่ไหนอะฮะ
นี่ ฟิวอยู่อ่ะฟิวมันหาย
หนูมาหนูมากับพี่หนูมากับพี่
มันไม่มันไม่เห็นไม่เห็นมีฟิวขึ้นเลยวะ
เอาเอา
เออเอ้ยเฮ้ย
เอาเอา
ผิดผิดผิด
เสียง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 
เอาเอา
ใครยิง
กดผิดกดผิด
พี่มิโซยิง
ใครใครยิง
กดผิด กดผิดกดผิดไม่ไม่กดผิด
พี่มิโซยิง
นี่ฟิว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 ผมได้ละ เอาไปใส่หนูหนูเดินตามพี่นะหนูมีอะไรบ้าง
อืม
อยู่กับใครก็ไม่
หนูมี
ไม่อยาก
ปลอดภัย
ปืนอย่างเดียว
ไม่อยากอยู่กับสองคนนี้เลยวะมัน
อ่าเรียบร้อยเหลืออีกหนึ่งฟิว
ระแวงไปหมดตอนนี้ไม่มี
ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เหลืออีกหนึ่งฟิว
ข้อมูล
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอหัวทองนี่ใครวะเนี่ยหัว mohawk เนี่ย
พี่มิโซเอ้ยไหนไม่ไม่ใช่ไหนโมฮอคไหน
อ๋อ เนี่ย mohawk เนี่ย
โมฮอคนี่ใครใช้นิดบอย
บองตัว
ไม่ไม่ต้องเป็นต้องเป็นหัว
ใช้นิดบอย
นี่
ฟู
นี่บ่อยจางจางจาง
จางเหรอ
เออจางจางจาง
เออเออใส่ใส่ใส่จาง
ต้องมีไฟฉายนะไอ้ต้องมี
หาฟิว
จางเอา
ไหน
หาฟิว
ไปใส่
วะอยู่ไหนวะ
ต้องมีกล้องนะอย่านะ
จางเอาไปใส่ จางเอาไปใส่จางเอาไปใส่
จะถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเลย
เนาะเฉยเลย
ใส่รูปหลักฐาน โอเคออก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 ทางนี้
<laughs>
อ๋อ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 
เอาเอาเสร็จแล้วเหรอ
ทางนี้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 
อ๋อเสร็จแล้ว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 
อ๋อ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 
แหมพี่โก้หาเลือดอยู่หรือเปล่าหาเลือด
ออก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 
ไม่ได้หาเลือด
อยู่หรือเปล่า
ออกออกออก
อ๋ออ๋ออ๋อ
หาหาฟิวหา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวหัวฟักทองไปไหน
โอ้แสบตา
อ๋อ
มา
อ๋ออ๋อ
เออไม่ทำไมยา
หัวหัวฟักทอง
อันแน่
หาย
ไปไหนมา
อันแน่พ
ทำไมเลือด
ตั้นแน่
เลือดหายใครมาก่อน
พี่จ๋า
เปลี่ยนกับจ่า
ใครก่อนพี่
อะไรเลือดตรงไหน
สีมองเลือกอ่ะ
จ๋าอ่ะ ใครก่อนพี่จ๋าอ่ะ
ใครก่อนพี่อะ
คนก่อนพี่จ๋าปะ
พี่พี่
เลือดตรงไหน
เดี๋ยวจะวางแถบ
พี่พี่โก้พี่โก้พี่โก้
หนูเลือดตรงไหนหาย
จ๋
นี่ไงข้างห
พี่โก้
า
น้าเนี้ย
พี่โก้
ยังไงกันแน่
ฮะ
พี่โก้
ยังไงกันแน่
มานี่หน่อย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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไง
อ่านอ่านอ่านนี่ดิอ่านนี่อ่านดิอ่านดิอ่านดิ
ไหน
เฮ้ยเชี่ย
อ่านอ่านอ่านตรงนี้พี่โก้
ไปหาเข็มตายกันดีกว่า
อ่านอ่านตรงนี้อ่านอ่านอ่านตรงนี้อ่านอ่าน
ไปหาเข็มตายกันดีกว่า
อ่านให้ฟังหน่อย
โอ้เราไป
อ่านไหนอ่ะ
จ๋
หาเข็ม
นี่
า
ตายกัน
ไง
เป็นปะเนี่ย
ดีกว่า
ลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมา
คือ
พี่ไม่กินหนู
อ่านเอาเอาจิ้มไปแล้วอ่าน
อ่านก็มาว่ะ
หรอก หนูเอาเอาเอา
อ่านอ่านสิ
พี่ไม่
เร็วเร็วเร็ว
พี่โก้
กินหนูหรอกแสดงว่าพี่เป็นแต่พี่กินคน
เอาเอาเร็วเร็วเร็วหนูหนูตี
เฮ้ยใคร
เอ้า
ตี
กินเลือดอ่ะ
พี่โก้พี่โก้ไม่ยอมอ่านอ่ะ
เอ้ยใครกินเลือดอ่ะ
ใครกินเลือด
พี่โก้
ใคร
พี่โก้เป็นเรื่อง
ใคร
ใคร
ใครกินเลือด
ใครกินเลือดได้ยินเสียงอึกอ่ะ
ตีแล้วตีแล้วเอาไฟฉายเอาไฟฉาย
อ่ะ
อ่าทำไงอ่ะ
ใครจะกินเลือดปล่อยมันไปเอาไฟฉายเอาไฟฉาย
ใคร ใคร
เอาไฟฉาย
พี่โก้
ถ่าย
สวย
เป็นนี่แหละ
ถือถือไฟฉายขึ้นมา
ใครกิน
ต้องมีกล้องนะอย่าแยม
ถ้าผีถ้าเออโอเคโอเค
อ่ะฮะ
โอเค
อยู่ด้วยครับ
อยู่อยู่ด้วยกัน
ต้องมีกล้อง
พี่โก้เขาเดินฉีกอ่ะ
เราตั้งตีเราตั้งตีเรา
เอ้
โก
ตั้งตี
ย
ฉีกว่ะ
เออเขาเดินเขาวิ่งฉีกแล้วผมให้เขาอ่านเขาไม่ยอมอ่านอ่ะ
หนู เดินอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะเดินนะ
เอ้ ยพี่โก้แดกผมพี่โก้แดกผมพี่โก้แดกผมอ่ะ
เฮ้ยโก้
เออใครไม่เป็น
เอ้ยมา
ใครต้องถ่ายรูปไม่เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
ตายตายตายก็ตายก็ตาย
อ
ไอ้เชี่ยใครมีชุบใครแชมชุบแชมชุบอยู่ไหน
ชุบหน่อยมีชุบไหม มีชุบไหม
ใครมีแชมชุบไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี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 
เอออ่ะผมไม่พูดผมตายผมไม่พูดแล้วครับ
ไอ้โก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 ้ ฆ่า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  พีบีหมดพีบีหมด
อ้า
อ๋อโดนยิง
โอ้ยโอ้ยขอโทษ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 
ตาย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 
เราวุ่นวายเกินไปก็
เอาเอาฟิวเอาฟิวแล้วเอาฟิว
ไม่มีใครฟังใครเลยอ่ะ
เอาฟิวเอาฟิวเอาฟิว
ไม่มีใครฟังใครเลยเหรอ
ฟิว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 
เอาฟิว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 ผมว่าบัว
อุ้ยฟิวอยู่ไหนอ่ะฟิวอยู่ไหนอยู
บัวตอง บัวตองกับโก้แน่เลยอ่ะ
่
ไม่ใช่ต้องไม่ได้ต้องเป็นคนดีทุกคน
ไอ้เชี่ยกูตายแน่เลยหนูหนูทางนี้หนูทางนี้
โห
หนู
อ๋อ
ฟิวอยู่ไหนอ่
ตามมาแล้ว
อ๋อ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 
ะ อุ้ยหาฟิวไม่เจอเลย
ไปออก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 
โอ้
คุณรู้แล้วใคร
หนูหนูหนูหมุนหนูหมุนหนูหมุนเร็ว
มาหมุนทำไมอ่ะ
หมุนหมุนหมุนตรงนี้หมุนตรงนี้เรา พีบีหมดพีบีหมด
เร็ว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 
หมุนหมุนแล้ว
หมุนสิหมุนนะหมุนออกสิเอา
เออทำไมเป็นทำไม
ไอ้เหี้ย
เอ้า โค้ชยิง
ไอ้เหี้ยไอ้คน
เออหนูไม่มี
กระลับกระ
โค้ชมันแปลงร่าง
กระสุน
ลับกะโก้กระลับกะโก้
ได้นะโค้ชมันไม่แปลงร่างอ่ะ
ชัดเลย
ไปแล้วนะเพื่อนๆบ๊ายบาย
มันตัด
เอ้าแล้วพี่อันพี่อันไปยืนฟันผีอะไรวะ
Survivor Survivor
พี่อันไม่ยอมออกอ่ะพี่อันไปยืนฟันผีอ่ะ
มันหลง ไปทางไหนหาทางไม่เจอ
Survivor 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 เชี่ย
มันไปทางไหนเมาส์มันเร็วอ่ะ
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วว่าผมสงสัยโค้ชกับ แล้วแล้วผมให้พี่โก้นะเขาผมให้เขาอ่านเลือดเขาไม่ยอมอ่านเขาเดินหนีเขาเปลี่ยนเรื่องคุยอ่ะโคตรเกลียดเลยแล้วไม่มีใครฟังที่ผมพูดเลยอ่ะแต่ละคนแบบไม่ต้องสนใจไม่สนใจไม่สนใจอะไรเลยแบบไม่มีใครฟังอะไรสักอย่างแบบอะไรวะเนี่ย
จะมีทางไหน
เอ้ยฟิวอยู่ไหนอ่ะ
ต้องปรับเมาส์ยังไงอ่ะ
แล้วก็สงสัยพี่โก้เหมือนกันเลือดหายต่อหน้าต่อตา
ทำไมอ่ะทำไมต้องสงสัยน้องอ่ะ
แล้วไม่มีใครแบบสนใจใครเลยอ่ะ
คู่รักนักฆ่า
<laughs>
ซ่องโดยการ
ขอร้องเถอะ ไม่ต่อให้เป็นอ่ะเปลี่ยนคู่ก็ได้ไม่ใช่คู่นี้
คู่รักนะคะ พีทมิโซะเป็นบ่อยเกิน
โอ้ต้องรีแล้วมั้ง
อ่ะอ่ะมา
มา
อธิษฐานละขอวอนพระเจ้า
ขอวอนดาวที่คอยส่อง
กราบเถอะกราบ
มับเขาให้อ่ะยัง
Don't remember picking
ยัง
หมับ เขาให้
up here.
ยัง
ความ
ฟักปืนมับ้เขาให้โอ้โห
โอ ย แดงเถือก
Innocent
innocent ครับ คุณแดงเถือกเหรอ
ไม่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 
เด็กเถือกเหรอ
เขินพอดีเขิน
พอดีเกิดเขิน
หน้าแดง เขิน
เขินนะเต็ง
เออหน้าแดง
เขินหน้าแดง
เก็บเกาะเก็บเกาะ
เราต้องวิ่งเก็บสัตราวุธก่อน
ใครเอาลูกซอง
ผม เอาไปเลย
เฮ้ยผมเอา อยากได้
ผมไม่อยากได้
ผมอยากลองดูว่าลูกซองมันยิงยังไง
ผมรู้แล้วว่าใครเป็น
ไม่ใช่ผมดิคุณจะ
เพื่อนอยู่
เอา
มาโบย
ไหนวะ
ไม่เก็บหรือ
อย่างนี้ไม่ได้นะ
ลูกซองลูกซองอยู่ไหน
อ้าว
ลูกซองเนี่ย
พี่ก็ระเบิด
ที่ มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว ครับ
ถ้วยถ้วยเอากล้องถ่ายรูปเปล่า
อืมเอาเอา
ไม่ไม่จ้าคุณ
อ่ะ
I'm taking this.
เป็น คุณไม่มีทางปล่อยกล้องถ่ายรูป
ผมมีอยู่แล้วอันนึง
อ่ะแล้วไปไหนขอรูปผมสักรูปนึงนี้ผม
ผมผม ผมไปขโมย
ผมจะอัพลงเฟซ
ผมไปขโมยพี่มิโซมา
I've taken the camera.
อ๋อก็เลยต้องเอาคืนเขาเหรอ
เออใช่
ใช่พอเจอก็คือ
อ๋อ
เหมือนมีน้ำใจแต่จริงๆแล้วไม่เลย
เฮ้ย สวัสดีบัวตอง
สวัสดี
บัวตอง
บัวตอง
ทำไมอ่ะ
เกมนี้คิดว่าตื่นเต้นปะสนุกไหม
ตองก็ตองไม่เคยเป็นสักตาเลยรู้ปะ
เฮ้ยยังไม่เคยมาตรงนี้เลยอ่ะ ครั้งแรกอ่ะ
มันก็ต้องเป็นตานี้แหละ
ตรงนี้มัน
เฮ้ย
มั้ง
คือที่ไหนอ่ะ
เออมันต้องไปตามนี้เลย
เฮ้ย
มันไม่เท่ว่ะ
ขนลุกอะ
มา
คือทุกครั้งที่ตองไม่เป็นน่ะ
ไม่ปฏิเสธด้วย
<laughs> คือทุกครั้งที่ตองเป็นน่ะตองจะตองทุกครั้งที่ตองไม่เป็นตองจะเห็นทุกคนกินเลือดเว้ย
บัวตอง
แล้วตองก็จะตายเอง
อ่ะแต่ว่าครั้งนี้ไม่เห็นทุกคนกินเลือด
ไป งั้น งั้นเดี๋ยวบัวตองอยู่ด้วยกันไว้
บัวตองเป็นคนโดนบ่อย
ได้
เราไปด้วยกัน
บ่อยสุด
ไป
ได้
ละในโลกใบเนี้ย
ได้
ไม่โอเคไปไปเราไปด้วยกัน
ได้
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ถ้าใครแยกอ่ะ
เพราะว่าบัวตองเห็นเขากินเลือดไงบัว
โค้ดบ่อยเลยนะ
เฮ้ยเลือด
ตองก็เลยโดนผีโบยอ่ะ
ใช่
หาย
Nice.
จีโน่ไง
ก็ต้องเห็นเขากินเลือดอ่ะ
เอ้ย ไม่ใช่เลือด
I placed a tracker. Watch where they go.
เลือด หายเหลือเหลือเหลือศูนย์หรือเหลือหนึ่ง
เหลือศูนย์อ่ะ
เหลือศูนย์เหรอ
เก็บเก็บไปไปถ้วยถ้วยถ้วยไป
บัวตองมาจากด้านบน
ถ้วยไปถ้วยไป
ไม่ต้องต้องอยู่กับ
I'm taking this.
ถ้วยไปก่อนถ้วยไปใส่ก่อนไปใส่ไปใส่ไปใส่
ต้องอยู่กับพี่อันกับโค้ชตลอดเลยอ่ะ
ไม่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 
เดี๋ยวไปด้วยกันของไม่ต้องเอาละของ
บัวตองมาทีหลังอันมาก่อน
โอเค
ใช่ใช่ใช่
ใส่
อืม
ใช่อันมาก่อน
ใส่ใส่ โอเคหาอีกหาอีกหาอีก แล้วทำไมแยกกันอ่ะเราอยู่ด้วยกันทำไม
นอกจากว่า สองสาวเขาเป็นไม่เราอยู่ด้วยกันก็ได้ถ้าเกิดเราอยู่ดูด้วยกันเราก็ชนะไง
ต้องอีกแล้วต้องโดนโวยทุกครั้งเลยทุกคนเลยตอนนี้ต้องจะอยู่กับทุกคนนะต้องจะได้ไม่โดนโวยอีกไอ้เหี้ย
ฟิวอยู่ไหนอ่ะฟิวอยู่ไหนอ่ะฟิ
ไม่มี
เอ้ย
วอยู่ไหน
ฟิลแล้วอ่ะ ฟิลอันอยู่ไหนอ่ะ
ใครอมฟิว
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละ
ต้องไม่เคยเก็บฟิวสักตาเลยรู้ไหม
เก็บไม่ทันหรอก
นี่ทางนี้ทางนี้ รอรอออกเลยรอออก
อ๋อ
มองทำไมคุณคุณมองทำไม
เลยรอออกเลย รอออกเลยรอออกเลยรอออกเลย
ผมเช็คก่อน
คุณมองที่เลือดแล้วคุณก็มองข้างหลังอะคุณ
ผมเช็คก่อนผม
โอ้ย
เอ้าไม่เดินฟิลกันแล้วครับน้องๆ
ผมเช็คก่อน เออไม่เดินฟิวล่ะ
หาฟิวไม่เจออ่ะ
นี่ไงอีกอันหนึ่ง
โอเค
ทางนี้ทางนี้โอ้โหเก้าสิบเมตรให้ตายเถอะไกลอะไรขนาดนั้น
ไปไปด้วยกันเนี่ยชิวเลย
ไป โอ้
เออเนี่ยชิว
ไปด้วยกันไปได้ไกล
โก้แบ่งมั่งกระสุนน่ะคุณเป็นผีมันจะเก็บไว้อย่างเดียวไม่ได้นะ
เกลเกลนี่มันจับตีชัด
อืมคุณ คุณครับ
คุณคุณบอกว่าเราอาจจะเบื่อการเป็นด้วยกันแต่เราก็ยังไม่ได้เบื่อการเป็นผีนะ
ตอนมืดมันเลื่อนหายไปอันนึงอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วใครออกไปตรงนู้นอ่ะใครออกไปคนเดียวอ่ะ รอด้วยรอด้วยรอด้วย
จ๋า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ออกออกตรงนี้แหละออกตรงนี้แหละ
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้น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 
อันนี้คืออะไรเป็นเน็ต
อ้าว
โอ้โห
อย่ายิงต่อเมื่อกี้ต้องเพิ่งโดนเขาอ่ะต้องโดนอะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
เอ้ยพี่บีโบเหรอฮะ
พี่เก่งเหรอ
พี่บีโบเหรอ
โก้ยิงมาทำไม
อีกหนึ่งคน
ไม่ใช่เนี่ยยิงบัวตองเนี่ย
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนวอดวอดวอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วอดจิโน่วอดจิโน่แล้ว
ไม่ใช่บัวตองไม่ใช่
วอดจิโน่
จีโน่จี
บัวตอง
วอดจิโน่เร็ววอดแกล้งๆ
โน่
สวยไปไปออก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 
สวย ไปไปไปออกออกออก
เอาแล้วจี้รู้ได้ไงไม่ใช่บัวตอง
เพราะเราเห็นไงว่าบัวบัวตองเป็นคนโดนกิน
เพราะว่าต้องโดนกิน
อ่า
แล้วทำไมโก้ต้องอ่า
แล้วอีกคนหนึ่ง
โอ้ยโอ้
คุณจะสงสัย
อีกคน
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรคุณสงสัยอะไร
อีกคนหนึ่ง
คุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะ
ไม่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 
อันนี้คืออะไรวะ
คุณคุณโคตรไม่เนียนเลยคุณนรันดา
อืม
คุณคุณมาน่า
ผมรู้ว่าผมไม่ได้เป็น
คุณนรันดาคุณจะเป็นทุกตา
คุณ คุณคุณนรันดาไป
ไม่ได้
ผมไม่ใช่ผมผม
เลยดู
คุณจะ
พูดจริงๆตอนนี้ผมจริงๆไม่ใช่ผม
ทำไมตอนนี้ช้าจัง
ทุกตาไม่ได้คุณนรันดา
แล้วเนี่ย แบล็กเกอร์แป๊บนึงนะคุณนรันดาคุณกลับมานี่ก่อน สวย ไว้ ผมบอกให้ฟังด้วยนะ
อืม
บอกอาฟังด้วยนะ
เอานี่ไป
ไฟฉายไฟฉายใครเอาไฟฉาย
ไป
คุณ
ไป
คุณติดผิดโอ้ยคุณเป็นผีปะเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าผมอยู่ไหนคุณ
อยาก ได้ไฟฉาย
รอด้วยรอด้วย
จะได้ยิงผมอ่ะ
ไฟฉายมันจะหมดเวลาแล้วอ่ะทุกคนทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ อะไร
เรา
จะไปกับพี่จ่า
หนูมากับพี่ปลอดภัยพี่ไม่เคยหลอกใครไอ้ ก็มาดิ
เฮ้ย
ก็มาดิ
ทุกคน
ก็มาดิ
บัวตองเหรอ
บัวตอง
บัว
ไม่ใช่
นั่นไง
ตอง
บัวตอง
กูว่าแล้ว
อยู่
บัวตอง
ต้องก็โดนไล่อยู่อ่ะ
บัวต
กูว่า
โดนไล่อะไร
อ๋
แล้ว
อง
เย้า
กูว่าแล
โดนไล่
อ
้ว
จริงๆหรือเปล่าครับคุณ
กูว่า
ต้อง
หวีตอง
แล้วเอ้ยจ้าจ้า
ก็โดนไล่อยู
ตอง
จ้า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 
ฮะ
่
พาผมไปหาฟิว
ไม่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 
มันอยู่ทางขวา
โอ้เสียงมันอยู่แถวนี้
ยิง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 
หนูโดนอ่ะ
ลุกขึ้นมา
โอ้หนูลุกได้
ไปไปไปใส่ฟิวใส่ฟิวเรียบร้อยแล้วหล่อมละตาเนี้ยสบายละ
ไปดีไปดีไปดี อยู่แล้ว
ไปไปไปชิวแล้วชิวแล้วชิวแล้ว
ผมบอกเลยว่า
อ้าว
ผม ผม
หลักฐาน
คุณบัวตอง
หลักฐาน
ระเบิดเวล
โอ
เราหลักฐานอ่ะ
า
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะจ๊ะ
อันนี้คือสแกน
โอเคไม่ต้องใช้
ไม่ไม่ต้องละ
ไร้สาระ
เก็บกระสุนก่อน
ปา
สแกนทำไม
เลย
ปาปา
สแกน ตายซะเจ้าผีร้าย
ไหนจ้าอยู่ไหน
เจ้า
เจ้าผีร้าย
เจ้าผีอะไร
เจ้าผีร้ายวอดวอดวอดมาวอดวอดแล้วจบเลย
ไม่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 มัน no oxygen นี่แล้วผมออกไปไม่ได้แล้ว
ใช่หนูเข้ามาแล้วอ่ะหนูเข้ามาในไอ้นี่แล้วอ่ะ
เอาเลยครับเลยครับเลยไม่ไรไม่ไร
เฮ้ยผีร้าย
กระสุนผมมีเป็นร้อยให้ให้มันมา
<laughs>
อ๋อ
ไม่แล้วคือผมแบบเห็นบัวบัวตองเล่นเงียบๆผมก็ถามเฮ้ยคุณเป็นใช่ไหมเกมเนี่ยบอกตรง เออแล้วแล้วบัวตองไม่ปฏิเสธด้วยนะ
เออพี่ได้ถามกันแหละ
<laughs>
แล้วผมก็อ้าใช่แล้ว
ไอพีร้าย
แล้วผมก็คิดว่าอ๋อมันกินกันเองเพราะว่ามันมันจะซื้อใจหรือเปล่า
หมีกินโชว์เลยไงล่ะ
คุณว่าอะไรนะ
กินโชว์เหรอ
ไอ ไอพีร้าย
กินโชว์เหรอกินโชว์เหรอกินโชว์เหรอ
โชว์เหรอ โชว์เหรอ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 
กินโชว์เหรอกินโชว์เหรอ
เล่นไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยว
เออยังออกไม่ได้เหรอ
นี่ไงใส่ฟิวก็ออกเลย วัดใจละ
ไม่ถ้าผีตายหมดก็ต้องชนะแล้วดิ
อย่า
อ้าว
อย่าอย่าอย่าไม่ไม่
อย่าปั่นอย่าปั่นไม่ไม่งั้นงั้นมาอยู่ด้วยกัน
อย่าอย่า เรานิ่งไว้เรานิ่งไว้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 
อ่า
นิ่งไว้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 
งั้นมาอยู่ด้วยกันงั้นมาอยู่ด้วยกัน
อ้าว อ้าว
หมุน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 
หมุน
อ้าว
อย่าอย่า
หมุน
อ้าวใครน่ากลัว
ผมมีลูกซองผมมีลูกซองหมุนไป
หมุน หมุน
อ้าว
หมุน
หมุนสักคนโ
หมุน
อย่าฆ่าหนูนะ
ก้หมุนเลย
หมุน
โก้หมุนโก้หมุน
มันหมุนไม่ได้อ่ะมันต้องใส่
อ่ะหมุน หมุน
หมุนไงอะ
ฟิวหรือเปล่า
หมุน
หมุนไม่ได้
โก้หมุน
หมุนไม่ได้อะไรกันเนี่ยหมุนได้อยู่เนี่ย
เนี่ยหนูกดแล้วกดไม่ได้อ่ะ
หมุนดิ
กดแล้วกดไม่ได้
อ้าว
แม่งเอ้ยกูหมุน
ต้องไม่ spoil นะต้องไม่ spoil นะ
กูหมุนเลย
I'm getting out of here.
ยังไง ยังไง ทำไมหมุน
ไม่เดี๋ยวผมลงคนสุดท้ายก็ได้ผม
ถ้าหมุนถ้าหมุนไม่ได้ก็หมายความว่าเป็นผีมา
ผม ผมลงคนสุดท้ายได้
จะแปลงร่างก็แปลงมา
อ้าว
จะแปลงร่างก็แปลงมา
เอาดิ
กูหนีก่อนแล้วกูไม่รู้
ยังไง โอเค โอเค ไอ้เหี้ย โอเค
ไอ้เหี้ย กูก็มีลูกซองให้กูลงคนสุดท้ายสิ
มันหมุนไม่ได้อะไรก็ก้มหน้าลงไปหมุนนี่ครับน้องๆก็
มันหมุนไม่ได้อ่ะ
โอ้ยไม่ได้จริงๆอ่ะ
มันต้องหมุนตรง ตรงที่ไอ้ที่ ลูกบิดไงหมุนจากข้างหลังมันจะหมุนได้เหรอครับ
แล้วมันก็ระแวงกันสี่คนเองอ่ะ
อ้าว เอ้าไม่ได้ชนะเลยเหรอ
หนูก็คิดว่าเอาชนะเลยชิบหายแล้ว
ไม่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 
มาแล้วว่ะกระหล่ำไปไหน
How did I end up here?
กระหล่ำเขาว่าไปไหน
โอ้ ผมเหรอ
โอ้
ผมไม่ได้เป็นอ่ะโอ้
โห
Innocent อีกแล้ว
หาหานี่ก่อน เฮ้ยกล้องถ่ายรูปโอ้โหหล่อมเลยสบายกูแล้ว
ดูก็รู้ละฮะว่าผมเป็นคนเดิม
ใคร ใครเป็นคนดื้อเป็นคนดื้อ
เป็นคนเดิม
เป็นคนดื้อ
เป็นคนเป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่ดื้อ
เป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่ดื้อ
เราไป
เป็นคนที่ดื้อ
เราไปเข้าห้องน้ำมา
เป็นคนที่ดื้อกระหล่ำเป็นคนที่ดื้อไหม
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งเริ่มเนี่ยเป็นคนที่ดื้อไหมกระหล่ำเป็นคนที่ดื้อปะ
นี่มีอันนู้น
คนที่ดื้อคืออะไรวะ
ไปไปไปเอา
อันนู้นคืออะไรหรอ
อันนี้คืออะไร
trap trap มันไม่ค่อยดีอ่ะไม่ไม่ต้องเอาหรอก
track
เป็นคนที่ดื้อทาก
อ๋อ track ไม่ดีเหรอ
พวก เอาไอ้นี่ดีกว่าพวก เขาเรียกอะไรอ่ะพวกไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยกล้อง
ครับก็ดีอยู่
แท็บดีอ่ะไม่ค่อยได้ใช้อะ
พี่จ๋าเป็นคนที่ดื้อเปล่า
เออ
เป็นคนที่ดื้อ
ผมว่าแท็บแท็บมันดีนะถ้าเกิดเรารู้ว่าเราวางไว้ตรงไหน
มันต้องวางให้ถูกจุดก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อกล้องถ่ายรูป
ใครเอาบ้างต้องไม่เอานะ
อ๋อเข้าใจ
อยู่ไหนก็น่ากลัวอ่ะคนที่ดื้อทักทัก
เป็นคนที่ดื้อ เป็นคนที่ดื้อทักทัก
โก้
ให้อย่างฮะ
เออนี่นี่นี่
หรือทักทัก
โก้
ฮะผม
โก้โก้กลัวจริงหรือโก้กลัวเล่น
พวกกูจริงๆ
กูจริง
ตัวจริงๆ
มันดูไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ทำไมกูไม่
เออ
โก้โก้กลัวจริงหรือโก้กลัวเล่นเล่นของ
กลัวทักทัก
ขอตามตรงเลย
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่อ่ะใครอยู่เนี่ย
ไม่อุ้ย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 
ตอนนี้ทำยังไงอ่ะ
อะไรอะไร
อุ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยว
อะไร
เสียง
เดี๋ยว
อะไรอะไร
มาจากทาง
เดี๋ยวมีคนกินเลือด
อะไรอะไร
ขวา
ขอ report
อะไร
มีคนกินเลือดพี่พี่
ด้วย
บอก
พี่พี่โก้อยู่ใกล้ผม
ใคร
บอกบอกด้วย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 
พี่โก้อยู่ใกล้ผม พี่โก้อยู่ใกล้ผมแล้วเลือดมัน
ผม
อยู่
หาย
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไหนอยู่ไหน
ผมอยู่
อยู่ตรงไหนอยู่ตรง
แต่
กับ
ไหน
ไม่ไม่รู้เลือดหายตรงไหนแต่ว่าได้ยินเสียงเลือดใกล้มากแป๊บนึงดู
วาริสาแล้วก็บัวตอง ไม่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 
เออได้ยิน
ก่อน
บัวตอง
ใกล้
กระลำ
ไหวไหม
มากได้ยินใกล้มาก
เดี๋ยวช่วยอ่ะเดี๋ยวช่วยอ่ะเดี๋ยวช่วย
บอ บอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ บอตองจะเอาอะไรบอตอง
ไม่รู้
อ่ะ ไม่อันบนอันบนอันบน
บอตองเป็นคน
ไหนวะเสาไหนหายวะ
อุ้ยเก่ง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 ไปด้วยเก่งเก่ง
เป็นคน เป็นคนที่ดี
อ่ะเดี๋ยวเอาให้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเอาให้ก็ได้
บอตองเป็นคนที่ดื้อทักทาก
กูสงสารเหลือเกินไอ้เหี้ย
ตรงไหนหายวะพี่โก้
ก็ติกก็ยิงโอ
ไม่เจอไม่เจอเมื่อ้กี้ไม่เจอแต่หัน
ตีง่
ไม่
ไป
ายๆ
เอาเลย
เจอ
คือ
ไม่เอาเลย
คือผมเห็นบัวบัวตองอยู่เงี้ย อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยแล้วแล้วแล้วผมก็แบบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใส่ฟิวก่อนเราใส่ฟิวก่อน
แต่เห็นหันไปเจอ
คนนี้ใครอ่ะคนนี้ใครคนนี้ใคร
หันไปเจอชาย
อันอันอัน
อันเหรอ
นิดบ่อยกับ
อัน
โบตองอ่ะ
ไปกับพี่ไปกับพี่ไปกับพี่พี่มีนี่พี่มีนี่
อันนี้เอาไปยังอ่ะ
อัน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 เหยียบเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อย
โอเคโอเคโอเค
แล้วแล้ว
ไม่
ตรงไหน
แล้วแล้วไปเอาฟิวข้างหลังเลยนะอันไปเอาฟิวข้างหลังเลยนะ
เจอครับ
โอเคสบายแล้วกูทีนี้
Nice.
หันหันไปเจออ่ะหันหันไปเจอแคบเบจอ่ะ
โน ไปไปไปเดี๋ยวพี่ไปด้วยพี่มีอันนี้พี่มีอันนี้พี่มีให้ให้พี่แทงไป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 ใส่ไปใส่ไปใส่
หายไปเจอแคปเบสคืออะไร คุณกล่าวหาผมเป็นเหรอหรือว่าไม่
ไปใส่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 
แต่ตรงไหนอ่ะ
ได้เป็น
ไม่ได้เป็นแต่
ไม่รู้สิก็หนูเก็บมา
อ๋อแล้วไป
แต่รู้แต่รู้ว่าแบบหัน
พี่อยากรู้เหรอ
เออ
ไปเจอไง
เจออะไรล่ะผมก็อยู่ผมอยู่กับบัวตองผมดูบัวตองแทงไม่อยู่ผมไม่กลัว
ดื้อทักทากดื้อทักทาก หนูไปหนูไปหนูไป
หนูไปหนูไป
อยู่ตรงไหนล่ะไกลไหม
ไกลอยู่ค่ะ
ไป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 อ๋อนั่นใช่ป่ะข้างหน้าละ
ไกลไกลอยู่นี่กินเลือดอยู่เหรอ
ใช่ใช่
อันนี้ใครวะเนี่ยอ๋อ
อะไรคุณวิ่งตามกันมา แล้วก็ถามว่า
ไอ้เหี้ย
ผม
กินเลือด
มันน่า
ผม
อยู่
กลัวว่ะ
ผมจะสะกดรอยตามสองคนนี้ผมจะสะกดรอยตามสองคนนี้
ดื้อ ดื้อทักทากโอเค ออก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 
ไม่แล้วหายไปไหนคนหนึ่งอะ
ผมผมหรือเปล่าผมออกประตูนี้อะสิบเอ็ดโลได้สิบเอ็ด
คน คน คนที่ดื้อทักทัก
ถ้าเฮ้ยไปออกมาดูนะทำไม
ไม่ไม่มีเลือดไม่มีเลือด
ผมว่านะเว้ย
เออเอ้ยทำไมคุณขำอ่ะ
ที่ได้ยินเสียงกินเลือดที่เก่งๆพูดอ่ะ คือมัน เมื่อเมื่อกี้มีใคร
เสียงตัวเอง
มี
เอ้ยอันนี้
เมื่อกี้เมื่อ
ผมกับพี่
อะไรอัน
กี้มี
โก้อยู่ด้วย
นี้อะไร
ผม
สแกนสแกน
กันเว้ย
ผม
สแกน
แล้วผมมาเก็บของอยู่แล้วผมก็ได้ยินเสียงเลือดเอ้ยนี่เขาสแกนอยู่นี่เอาไหนวะเก็บไปยังอ่ะ
Nice.
จะจ่าจะ
คาตาเกน
จ่าจะสแกนใคร
สแกนใครอะสแกนเก่งๆไปสแกนเก่งๆไม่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 มา
ไม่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 เอาไม่เอามันเสียของไม่ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่เก๋เก๋
ใช้ของ
ถ้าแน่
เก๋
ตัวเอง
ถ้าแน่แต่เออ
เก๋ไม่ได้กิน
ผมผมไม่ได้กิน
ไม่ไม่มามามา
เก๋ไม่ได้กิน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวทำไมจ่ายใช้มัน
มามา เอา
แป๊บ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 
ทิ้งอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
แป๊บแป๊บจ่าจ่าจ่า
มัน
อ่ะ
ฟังโก้ก่อนแป๊บแป๊บ
โอ้โห
อ่ะ
แป๊บ
อ่ะ
โก้ว่าไงนะ
ผมไม่ได้กินจริงๆ
เก๋ไม่ได้กินเมื่อกี้อยู่กับเก๋เก่งแล้วได้ยินเสียงจากข้างๆอ่ะ
ใช่ผมได้ยินผมไม่ได้ยินพร้อมพี่โก้เลย
Guys,
จาก
เอ้า
ใคร
ข้างๆนะ
scanner.
ไม่มีใครจะเบ้ยกูอีก
โอ้โห เสียฟรี
หรือยังไง
ไหมตอนเนี้ย
เลย อ่าคิดอยู่เล่นไงดีว่าถ้าบอกว่าเอ้า
อ้าว
เอ้า
โหวต
เอาลอยเหี้ยอะไรล่ะครับ
อ้าว
เอ้า
อ้าวใช่เหรอ
อ้าว เขาโหวตกันอ่ะ
เออ
โอเคใช่ก็ใช่
มีใครจะโบยกูอีกไหมตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่
อะไรวะ
tracker tracker
ไม่ เราไม่โบยบัวตองเพราะบัวตองอยู่เงี้ยทั้งทั้งเกมอะ เอง ไอ้เหี้ย
เอ้ยขอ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 ทำขอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ขอ ทำยังไงทำยังไง
เฮ้ย ไม่มันต้องเริ่มจากล่างขึ้นบน
จริงๆมันยิงก็ได้ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน
เออยิงได้ ยิงยิง
ยิงได้
เริ่มจากสีเขียวไงเออล่างขึ้นบน
ยิงยิงได้ยิงได้
เออ แล้ว แล้วโบตองอยู่อย่างเงี้ยทำเกมอ่ะ
ได้สแกนอันนี้คืออะไรอะระเบิดเหรอ
แล้วผมก็แบบผมสงสารไอ้เหี้ย
ไปไปไปหนูหนูน้ำหนูน้ำหนูน้ำพี่มีนี่ไปไปหนูน้ำไป
สรุปสรุปเหลืออีกคนเดียวใช่ปะ
ไปทางไหนอ่ะ
ใช่ใช่เลยอีกหนึ่งตัวไปไป
โอเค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 
ต้องใส่ต้องใส่แท็บกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พิพิมิโซะ
หนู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 ไปหาหนูไปหาหนูไปหาฟิว
มันคืออะไรอะ
หาฟิลไม่เจออะ
หาฟิวหาฟิวหาฟิวไป นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
นี่นี่ฟิวอยู่นี่ฟิวอยู่นี่
นี่นี่ครับตรงนี้
นี่
ไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วอะไร
ไหนไหน
จ่ากับอันอันปะเนี่ย
โอเคค่ะ อืมไม่เบนเขารักกันอยู่แล้ว
เอาแล้วมันใส่ตรงไหนอะทำไมไม่มีอะ
อื
ทำไม
ม
ทำไมทำไมอาจารย์พูดกันวะกูสบายใจแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ใส่แล้วผมใส่แล้วผมใส่แล้วผมใส่แล้วโอเค
อืม
เอ้าทำไมไม่ได้ออกวะอีกอันหนึ่งเหรอ
อ่ะอยู่ด้วยก็ได้อ่ะ
อยู่ด้วยสิ เอาแล้วเราเราจะมารวมตี้กันทำไมตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยคุณ ไม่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 โก้
ฮะ
โก้ โก้ตามอันอันดีกว่า
อ่ะ
โอเคโอ้ย
แล้วให้ผมอยู่กับใครอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปกับเอ้ยไม่ได้ดีกว่าเหลือห้านี่หว่าสามสองไอ้สัตว์เอาไงดีวะ
เมื่อเราก็ไปกันหมดนี่แหละเออกลัวอะไรอ่ะ
งั้นไป โอเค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 
ผีมันมีตัวเดียวเราช่วยกันถ่ายรูปแล้วก็ลุมยิงไงก็จบแหละ
บทก็ได้ อ๋อเออว่ะเออว่ะมันเหลือผีแค่ตัวเดียวนี่ว่ะ
ใช่ใช่
เอ้ยไม่แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่าคุณเป็นหรือไม่เป็นไง
แล้วทำไมตะกี้จ่าไม่พูดไม่จาเลยอะเวลาตอนเช็คเก่งๆอะ
แต่ผมไม่รู้ว่า
ปปกติเวลาพี่เช็คอย่างเงี้ยพี่ก็เงียบอย่างเงี้ยทุกทีอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่
อืมใช่หรอ
ใช่ใช่
ขี้เกียจเถียงใช่ไหม
ทำไมเราไม่เก็บฟิวนี่ไงที่ใส่ฟิวอ่ะเนี่ย
ไม่อยากเล่นลิ้น
นี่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 
แล้วไหนฟิลอ่ะ
เดี๋ยวละ เครื่องอยู่ไหนวะ เอ้ยอะไรอะอะไรอะ
เข็ม
ไอ้สัตว์
เอ้า
เข็มเข็ม
ตกใจ
ใครเอาเข็มไป
เข็มเข็มอยู่นี่เข็มอยู่นี่
ใครใครเอาเข็มไป
วัดเก่า
บางตัวบางตัว
ตวงบตวง
กวางตัวแย่งเราว่ะ
ก็อยากลองใช้เฉยๆไม่เคยทำได้เลยแต่
<laughs> ตลกว่ะ
ไม่เคยใช้เหมือนกัน
อยากลองใช้เฉย
เอะกลิ่นมันทำเหม่งทำเหม่งหน
ตึด
ทุกคนเดี๋ยวต้องอันนี้คือเข็มชุบหรือเข็มฆ่า
า
มันคือเข็มชุบมันคือเข็มชุบ
อ๋อได้ได้ได้ทุกคน
อันนี้อันนี้ก็เข็มชุบอีกอันหนึ่งคอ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 
ๆขอนี่
อันนี้ปั๊บ เฮ้ย โอเค
ทุกคนคุ้มกันหมอด้วยนะคุ้มกันหมอด้วย
มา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  ผมก็เป็นหมอนะ
เอาเอาไงวะโกเอาไงวะ
ผมเป็นหมอผมเป็นหมอที่มีกล้องถ่ายรูปแล้วก็ลูกซองอ่ะ
เราว่า เราว่าเราแบบยังไงดีวะ
ว่ายังไงกันดีเนี่ย
หมอ
เอาไง
คุ้มกัน
สายบวก
กันดีวะ
หมอด้วยนะทุกคน
หมอสายบวก
ไอ้เหี้ยเอา
ผมผมผม
เย็ดแม่เอ้ย
ไงดีวะเนี่ย
ผมก็เป็นหมอนะ
เข็มตาย
ผมก็เป็นหมอนะ
เวียนอันเยียบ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 เวียนอันเยียบ
นี่คืออะไรอ่ะ
เหยียบ
เยียบเยียบ
เหยียบเอ๊ะ
อันนี้มันเข็มค่ะหมอไม่ควรมีเข็มค่ะ
เยียบเยียบ เยียบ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 
เดี๋ยวหาฟิวเอ้ยยังไม่หานี่วะ
เอาเหรอ อืมไว้ใจใครได้น่ะ
เอ้า
โอ๊ยไปทำทำไมไปทำทำไม
เฮ้ยทำผมทำไม
เฮ้ยใครเก็บค่า
ต้องชุบเองต้องชุบเองอย่าไปทำอย่าทำ จ่าแน่เลยจ่ายิงพีนมิโซ
จ่ จ่าเป็นจ่าเป็น
พี่จ๋า
จ่าเป็น
พี่จ่ายิงพี่มิโซ
โอ้ย
แล้ว
ทำไม
อย่าทำหมอ
ทำไมกูไม่ฆ่าคนมีเข็มก่อนวะ
ผมว่าแล้วว่าทำแม่งทำแม่ง
ทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้นวะจ๊ะ
อย่าใส่ฟิวใส่ฟิวอย่าจะใส่ฟิว
ก็มา
พี่จ๋ากับพี่ก็รับแน่เลย
จะใส่ฟิ
รอบ รอบ
โอ้
ว
รอบ
ย
พี่บีมอนพี่บีมอน
อ๋อไม่ได้ใส่ฟิวเลยวันนี้
เอา เอา
นิสัยไม่ดี
ใครใครใครทำพวกคุณวะ
จะใส่ฟิวอย่ายิง หนีก่อนละหนึ่ง
ไปด้วย
กูไปหาออกซิเจนฆ่าตัวตายดีกว่าโอ้ยอย่ายิงผมกูไปแล้วกูไม่เอากูไม่อยู่แล้ว
ไม่มีกระสุนแนว
อ๋อ
ไม่มีแนว ไม่มีแนวไม่มีแนว
เราต้อง
กูยอม กูยอมฆ่าตัวตายดีกว่าโดนผีฆ่า
เราต้อง
จ่าเขาเล่นไม่เนียนนะแต่ว่าไอ้เชี่ยผมโดนฆ่าไปแล้วอ่ะทุกคนต้องเชื่อมันเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาไม่ความจริงไม่เชื่อ
อะไร
มันกลายแบบเอาคน
ความจริงไม่ได้ยิงเลย
พีบีหมดดิวะ
เหลี่ยมกับคนเหลี่ยมมาอยู่ด้วยกันอ่ะแบบโอ้โห
พีบีหมดพีบีหมด เออ
กลายเป็นแบบว่าเหลือเหลือเหลือแต่คนแบบว่า
อ้อมอ้อมอ้อม พี่
คุณอยากเล่นพีบีกับพวกผมเหรอ
ไอ้ กระลำกระลำไปเอาลูกกระสุนอะไรเยอะแยะไว้
อย่าทำอย่าท
ไม่เอาจะคุณจะยัง
แล้วคือ
ไปเอามาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย
ไงเหรอ
พอผมตายก็เหลือเหลือแต่แบบว่าแบบถ้าถ้าถ้าจับแบบว่าใครเป็นก็
โอ้
อะไร
เออเออใช่ใช่เออ
อะไร
ำอ่า
แบบเหลือแต่คนเออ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 เอาตามคนอื่นเขาอะแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นไม่มี
อะไรหรอ
ทำไมผมทำไมผมไม่เอาเข็มไปปักคนมีนี่วะมีเข็มอ่ะเออ
ใครแบบว่า แล้วกูกูแบบผมงงเลยแบบเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูโดนยิงเฉยแล้วทุกคนก็เชื่อเออสมัครใจกันเชื่อแล้วแบบทำไมโค้ชผมก็สงสัยทำไมโค้ช
คือคือรู้